วันนี้เชฟเติ้ล
โซล่าเซลล์บูมบูมสอยดาวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดนอนนานะครับ
เราไปตก
รุ่นประหยัดใช้งานได้จริงนะครับผมก็
ที่วัน เรามัวแต่ไปโฟกัส
ในชุดนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีอินเวอร์เตอร์
จนเราคิดว่าซอสที่เราทำสลัด
Pure Sine Wave 1,600 วัตต์นะครับ
เนี่ย ทำให้ฉัน ฆ่าเธอ
charger PWM นะครับ 30 แอมป์นะครับ แล้วก็ เบรกเกอร์ AC เบรกเกอร์ DC นะครับเนาะเรายึดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับผมมี terminal ให้มีปลั๊กเสียบให้พร้อมใช้งานนะครับ เอาไปติดตั้งแล้วก็ดึง เสียบปลั๊กจากจุดนี้ใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วก็
แล้วลุงพัดเข้ามาไม่ได้
มีแผง mono 100 วัตต์นะครับผมแล้วก็มีแบตเป็นตัวนี้ที่เรานำมา test นะครับทดสอบก็จะเป็น แบตรถยนต์นะครับ 50 แอมป์นะครับแบตปกติทั่วไปนะครับผมก็แล้วก็ใส่เข้าแผงนะครับ ก็เส้นละ 5 เมตรนะครับดึงแผง วางแผงบนหลังคาแล้วก็ดึงสายลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ ยาวพอนะครับผมแล้วก็จ้ำนี่ฮะสายแบตนะครับดำแดงก็ใส่ขั้ว หัวคีบให้นะครับไว้คีบใช้งานนะครับผม ก็ ชุดนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับรวมครบเซตนะฮะหน้าตาแบบนี้เลยครบเซตนะฮะก็อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับผมแต่ถ้าลูกค้ามีแบตอยู่แล้วมีแผงอยู่แล้ว ชุดรับแต่เซตนี้ไปนะฮะเซตบล็อกนี้นะฮะ
นี้ด้วยเวลาที่จำกัดจึงทำให้อาหารในจานของคุณ
แล้วก็ ในส่วนของแผงในส่วนของสายคีบแล้วก็ในส่วนของสายเข้าแผงนะครับ
มีส่วนที่ไม่สุกและไม่สมบูรณ์
ก็จะอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับ แบตเตอรี่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานเนาะใช้เยอะก็เปลี่ยนแบตอัพแบตเป็นลูกใหญ่หรือเป็นแบต
พ่อ
deep circle ก็จะดีนะฮะแผงสามารถใช้แผง
เออ
50 วัตต์100 วัตต์200 300 400 วัตต์ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เราก็
ออกจาก Kitchen Stadium วันนี้ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเอง
มาทดสอบให้ดูนะครับที่สถานที่จริงนะครับ
อ่อนแอรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำที่อย่างน้อย
ที่บ้านของลูกค้านะที่เรานำมา
ได้วัดศักยภาพตัวเองกล้าที่จะออกมาจากห้องครัวของตัวเองเพื่อมาแข่งขันใน
จำหน่ายให้นะครับผมแล้วก็ ก่อนติดตั้งนะครับเราก็มา test ให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงนะครับผม
Kitchen Stadium ถึงแม้ว่าวันนี้ผมจะต้องกลับบ้าน
ก็ ใช้งานได้ดีใช้งานได้ดีไหม
แต่ผมก็ดีใจนะครับที่วันนี้ผมทำตรงโจทย์
ดีครับดี
ดีครับดีโอ้
ดีครับ
<laughs> ดีไหมใช้งานได้ดีไหม
ดีมากเลย
พบกับเชฟ
ดี
ดี
บอย
ครับ
ครับดี
ดีไหมมีทีวีดูนะไม่มีไฟ
ดีครับ
จะดูช่องอะไรอ่ะ
นะครับ
ช่องอะไรดูช่องอะไรได้บ้าง
ไม่ มีสังเกตดูข้างนอกนะครับมืดเลย
ติดตามชมนะครับ
นะครับไม่มีไฟนะครับเราก็ใช้อาศัยทุกพวกนี้แหละเนาะก็ พลังงานสะอาดนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ไฟเอ่ยพัดลมเอ่ยทีวีนะครับ แม้แต่หม้อหุงข้าวก็สามารถใช้งานได้นะชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้อง ขอไฟจากการไฟฟ้า แล้วก็บางพื้นที่เนาะชนบทไฟเข้าไม่ถึงก็สามารถใช้งานได้ชุดนี้สบายๆเลยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในทางเพจทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 0647900283 092-683-8254 นะครับผมหรือว่า search เข้า Google ได้นะครับที่โซลาร์เซลล์บูมบูมสอยดาวนะครับ ก็ทางเราให้คำปรึกษานะครับ จะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ โทรมาได้สอบถามก่อนนะครับ ตัดสินใจเนาะก็ เราก็มา test ให้เห็นแล้วครับเนาะประมาณนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล
แล้วแต่
ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาด
อะไร
นี่ รสดีสูตรใหม่ผสมวัตถุดิบจากธรรมชาติ
มันก็ยังใช้ได้อยู่
อร่อยกลมกล่อมกว่าเดิม